สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับช่อง Jan Janjira นะคะ แล้วก็
ช่อง พี เอ็ม แพรวค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะตามน้องแพรวนะคะ กลับบ้านบนดอยนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะมาซื้อผักใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ เราก็จะเอากลับไปบ้านน้องแพรวนะคะ
ใช่แล้ว
ค่ะ นี่ค่ะ
นี่เมื่อกี้
เราก็ได้ซื้อมาแล้วค่ะ
เราซื้อเสร็จแล้วนะคะทุกคนแล้วก็
ไปเปิดคลิป
เอ่อเดี๋ยวก็จะให้แม่ทำกับข้าวให้กินนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลย
นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่บ้านน้องแพรวกันแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็จะไป
หาตาซูดี้นะคะทุกคนหรือหรือที่เรียกว่าไข่มดแดงนะคะ
เย่ ค่ะ เราจะไปแย่ไข่มดแดงกันค่ะทุกคน ค่ะ ตอนนี้ก็ไปกันเลยค่ะทุกคนไปค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ น้องแพรวนะคะ ก็เจอรังมดแดงนะคะตอนนี้ก็กำลังแย่อยู่นะคะ
เว้ยมา
ทุกคน
เว้ยมา
อ๋อตอนนี้เรียกแม่แล้วค่ะทุกคน เฮ้ยมันมีไข่มันด้วย
เอออันที่
ไม่ได้เดินไม่
ทุกคนตอนนี้ก็คือแม่ก็มาช่วยแล้วนะคะเพราะว่า เราทำไม่เป็นอ่ะ อาจจะบ้าอะไรก็คือ
ไม่ นี่นะคะทุกคนเราก็เอา ไข่มดแดงนะคะ ลงมาแล้วค่ะ เราไปดูกันว่าได้เยอะหรือว่าได้แค่ไหนนะคะทุกคนมาเลยค่ะ
ได้ไปไหม
ได้ โอ้ทุกคน มดเต็มเลยค่ะ มีไข่นะคะทุกคนทุกคน มานี่นะคะทุกคนตามมาเลยค่ะ ก็เลยนะ โอ้ทุกคน มดเต็มเลยค่ะ อุ้ยทุกคนเอี้ย
แล้วก็นี่มันก็จะเป็นแป้ง
ใส่แป้งลงไปเลยค่ะ
แป้งเขา
จ้าใส่ โอ้
แล้วก็มันมดมันก็จะออกไปนะคะ
แล้วมันก็จะมากัดเราค่ะ ค่ะรอสักพักนะคะทุกคน
เราก็จะรอให้แบบมดมัน ออกไปให้หมดเลยนะคะทุกคนแล้วก็ มันก็จะเหลือแต่ไข่มันนะคะ รอดูกันเลย
โอ้ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน
อะไร
ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน สวยมากเลยค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เขาก็จะเอา ตัวมดแดงนะคะออกไปก่อนนะคะให้เหลือแต่ไข่มดแดง ให้เหลือแต่ไข่มดแดงนะคะ ส่วนอันนี้นี่ก็กินได้นะคะทุกคนยังไม่เป็นมดนะคะ ค่ะนั่นเลยค่ะแล้วเราก็จะรอ ขาของน้องแพรวนะคะ โอเตเลย ค่ะไปรอกันเลยค่ะ
อันนี้มันสุกอ่ะ กินปะ
ลองกินดูนะคะอันนี้ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าอะไรนะคะ
มันไม่บอก ออจะฟะหรือเปล่า
ออจ้าซ่านะคะ
แต่ไม่ใช่น้อยหนานะคะน้อยหนานี่ ตัดด้วยฟะ
อืม
อืมอันนี้มันสุกนะ ตอนแรกอะเราเห็นวันนั้นมันอยู่ตรงไหนอะ มีคนเอา
น่าจะมีคนเอาไปแล้วค่ะ
ใช่ อันนี้มันยังไม่สุกนะคะ นี่เราก็จะให้พี่จันกิน
โอ้
นี่
นี่นะคะลูก
เราจะบอกว่าที่บ้านแถวคือ
มีผลไม้หลายอย่างมากเลย
มะม่วงเยอะมาก อันนี้มันก็จะเป็นพุทราใช่ปะ
อันนี้พุทรา อันนี้ต้นมะม่วง
ม่วงเยอะ
มะม่วงเยอะมากค่ะทุกคนบ้านน้องแพรวนะคะ มีส้มโอด้วยนะคะทุกคนมะพร้าวก็มีค่ะ
เออส้มโอพี่หนักอ้อยอ่ะ กินได้นะมันสุกแล้ว
อ่ะมีเหรอนี่
ใช่มันสุกข้างบนนะลูกข้างบนที่มันสุกแล้ว
อ๋อ
แล้วก็มีมะพร้าวด้วยถ้าพี่จะกินมะพร้าวเดี๋ยวขึ้นให้
เออนะคะ น้องแพรวนะคะจะขึ้นต้นมะพร้าวให้นะทุกคนนี่ค่ะ นี่นะคะทุกคนมดนะคะก็ตายหมดแล้วนะคะเหลือแต่ไข่มดแดงอ๋อ
ยัง ยังไม่หมด
อ๋อยังไม่หมดนะทุกคน
แต่มันก็
เว้ยเว้ยเว้ย
มันก็ใกล้จะหมด
นี่ค่ะโห
เราต้องย้ายที่มันนะคะทุกคน เราต้องย้ายที่มัน มันแบบ ตายใกล้จะหมดแล้วนะคะ มันไม่ได้ตายหรอกทุกคนมันออกจากตรงนี้เพื่อที่ไปหาที่ร่มๆนะคะ
อืม
ฮะ เออ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะคะทุกคน
ค่ะตอนนี้มดกัดแล้วค่ะ
ใช่ ทุกคนตอนนี้มันก็แบบตายหมดแล้วนะคะ เราก็แบบจะเอา เอ๊ะ เราก็จะเอาอะไรนะ ที่มันเขาเรียกว่าอะไรไอ้มดแดงเนี่ย เนี่ยไอ้พวกเนี้ยเราก็จะเอาออกนะคะ
เออเออมดแดง
เราจะ เอ๊ะเอ๊ะเราจะเอาแค่แบบไข่มัน
เอาตัวมดแดงออกนะคะค่ะ ติดแล้วไว้แค่ไข่นะคะ
แล้วก็เขา เราก็ไม่รู้ว่าเขาเอ๊ะทำยังไงอ่ะ ก็ให้แม่ทำ ฉันยังไม่เห็นอะไรออกไปเลย มีแต่ไข่มันออกอุ้ย นี่นะคะทุกคนมันก็จะได้ นิดนึง
นี่นะคะไข่มดแดงนะคะที่ เราไปเย่ได้เมื่อกี้นะคะ
ใช่
น้องแพรวเย่ได้นะคะ
วี ไข่มันก็แบบโอ้โหทุกคน
นี่ค่ะ
ดีมาก
โอ้ น่ากินมากเลยค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะเอาไปไว้ในบ้านแล้วก็เราก็ไปเก็บผักเนาะ
ใช่ค่ะเราจะไปเก็บผักกันค่ะไปเลยค่ะ ตอนนี้น้องแพรวก็จะพาเราไปเก็บผักนะคะทุกคน
งั้นงั้นงั้น
ที่ไร่น้องแพรวนะคะตอนนี้ก็กำลังจะซิ่งอยู่นะ จะไปแล้วค่ะทุกคนดูนะคะทางนะคะ โอ้ ตุ๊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  โอ้
ไว้ใจใช่ไหม
ไว้ใจสบายใจหายห่วง
ไม่เป็นไร
นี่ค่ะ ได้ดูบรรยากาศ
บรรยากาศคือร้อน
ร้อน
ร้อนชิบหายอ่ะ
ตุ๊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 เราจะสื่อเราจะสื่อ ตอนนี้เราจะไปไหนคะ
ไปเก็บผัก
เราจะไปเก็บผักนะคะ
ที่ ไร่ตอนนี้มาถึงไร่แล้วนะคะทุกคน
มาถึงไร่น้องแพรวนะคะทุกคนคือแบบกว้างมากเลยทุกคน
แต่ช่วงนี้ก็คือเขาก็เก็บเกี่ยวอะไรกันเสร็จ
ใช่ค่ะ
หมดแล้วมันก็เลยแบบไม่มีอะไรเหลือนะ เหลือแต่ผักนะคะ ผักปลอดสารพิษแล้วก็ปลอดคนรดน้ำด้วย
เอ๊ะ
อยู่ไกลเกินไม่มีใครมารดรดแค่แบบตอนปลูกใหม่ๆ
พี่เดี๋ยวโอ้แต่แน่เลย
แล้วก็จะให้พี่พี่จันเป็นคนเก็บผักนะคะ
เราก็จะมาเก็บผักน้องแพรกินนะคะทุกคน อันนี้ก็คือผักปลอดสารพิษนะคะทุกคนสวยงามมากเลยค่ะทุกคน โอ้ทุกคนคะ หล่อโอ้มากเลยค่ะ โอ้ทุกคน ไม่รู้จะเก็บอันไหนเลยนะคะ มันหล่อเอ้ทุกอันเลยค่ะทุกคน มันอวบค่ะทุกคน บ้าอื้อค่ะเนี่ยค่ะ โปรดสัพี่เอจันน่าหน่อย
เนี่ย
นี่ก็คือผักที่เราเด็ดมาเมื่อกี้นะคะ ทุกคนเยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะกลับไปทำเมนูนะคะ น้องแพรก็จะทำให้กินค่ะ ค่ะ เราได้แค่นี้นะคะแล้วเราจะไปไหนต่อคะ
แล้วก็ ไปไหนดี <laughs> ก็ต้องกลับ
ไม่รู้ ค่ะ
กลับไปครับใช่
จะกลับไปทำเมนูใช่ไหม นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่รออ้อมมากค่ะทุกคนสวยงามค่ะ
นี่ เราจะเก็บไปแค่แบบพอกินนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าแบบอยากกินเนี่ยก็มาเก็บใหม่เนาะใช่
ใช่ค่ะ อยู่แบบพอเพียงนะคะ
โอเคค่ะ
ไปเลยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็มืดแล้วนะคะ แล้วก็มากินข้าวกันนะคะ นี่ก็คือเตอร์ซีดีเอไข่มดแดงนะคะ คุณนาริ
จะหมดแล้ว
ค่ะ จะหมดแล้วนะคะ เต็มจานเลยค่ะเมื่อกี้นะคะ
คุณเจปอนี่นะ
ตอนนี้
ของของดีของดี
อ๋อของดีนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันหลายคนมากเลยนะคะ
อ่าอยู่กับผมช่อง่คุณนเรศครับผม
นี คนนั้นเล่น
อ่า
นี่นี่
นะครับผม
ค่ะคุณนเรศแฟนเก่านะคะ
นี่นี่ช่องคุณนเรศครับ นี่แฟนเก่าผมเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณเจปอ
ค่ะนั่นแหละค่ะ เราก็ขอตัวกินข้าวกันนะคะ ทุกคน แล้วเราก็จะอาบน้ำเข้านอนกันค่ะ ค่ะ
Come on, let's go.
จะจะว่าปิดคลิปมั้งเนาะ เราก็ขอตัวกินข้าวกันนะคะ ทุกคน จะเล่ป้าเตเล่
ได้ได้
โอเคโอ
ขอตัวกินข้าว
ได้ได้
เคโอเค
เสร็จแล้วก็ไปนอน
เราเอาเมนเลย
เออเออค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เช้าแล้วนะคะ ทุกคน
แล้วก็อยู่โทรศัพท์มันไปเลย
เราก็กินข้าวอะไรเสร็จแล้วนะคะอาบน้ำก็เสร็จแล้วตอนนี้เราก็จะไปวัดนะคะ ทุกคน แล้วเราก็จะปิดคลิปกันเลยนะคะ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ